สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ เช้าวันนี้วันที่สิบสองกำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปปอยเปตจังหวัดสระแก้ว ใช่ไหมคุณหมวย
ใช่ค่ะ
อ่ะจะไปเจอใครมั่งเนี่ยเชิญเชิญคุณหมวยหน่อยทานกันหรือยังฮะแซฟคอฟฟี่โก
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์มาหน่อย สวัสดีค่ะ เมื่อเมื่อคืนนะคะ มากับน้องไอซ์และก็น้องมาลีมาพักที่บ้านอาจารย์นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับทีมกัมพูชา วันนี้มีนัดกับทีมกัมพูชานะคะ น่าจะเดินทางมาถึงปอยเปตแล้วนัดเจอกันที่อะไรนะอลันใช่ไหม
อรัญประเทศ
ใช่ใช่เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเอ่อพัทยานะคะ จะมีทีมกัมพูชาเข้ามาร่วม ซึ่งทีมนี้อาจารย์เคยทำงานร่วมกันนะคะ
โอเค เยี่ยมมากเลย
ค่ะ ค่ะทำงานร่วมกัน แล้วก็แบบพอเห็น เอ๊ะทำไมพี่หมวยถึงตอนนี้คึกคืนใน
อืม
Facebook ก็คุยกันอยู่นะคะ แต่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่วันนี้รู้สึกว่าจะเอาล่ามมาด้วยนะคะ ก็อยากจะมาเจอโค้ชของเราก็คืออาจารย์ยุทธก็เลยต้องเชิญอาจารย์ยุทธไปด้วย
ให้เห็นครึ่งซีก อ่ะน้องไอซ์มีอะไรจะบอกไหม ในฐานะวัยรุ่น ชวนเชิญเชิญวัยรุ่นทั้งหลายที่กำลังมองหาโอกาสทอง
ก็ ก็วันนี้นะคะ ใครที่เบื่อเบื่อกับชีวิตเดิมๆนะคะ
อืม
วันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่ถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมมันก็เหมือนหนุ่มถีบจักรค่ะ ทุกคนก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมแล้วก็จะบอกทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที วันนี้ก่อนที่เราจะเลือกงานอะไรสักอย่างเราต้องเลือกเครื่องมือที่ใช่ก่อน
อืม
เราต้องดูก่อนว่ารุ่นพี่ของเราเขาทำแล้วเขาสำเร็จไหมหรือว่าเขาทำไปแล้วเขามีหนี้วันนี้นะคะ
อืม
ไออยู่สังคมนี้ ไอเห็นรุ่นพี่ของไออย่างอย่างคุณเล็กอย่างอาจารย์ยุทธอย่างเงี้ยเขามีรายได้เดือนละเป็นล้าน แต่ว่าเราอยู่อาชีพที่มันถูกแล้ว เราอยู่เครื่องมือที่มันถูกแล้วที่เหลือก็คือ การเรียนรู้การลงมือทำค่ะ
ใช่น้องไอพูดถูกค่ะอ่ะน้องมารีที่น้องมารีพูดหน่อยที่อันนี้นี่อันนี้หลานนะคะ
อืม
ซึ่งไปไหนก็ไปกับดิฉันด้วยทุกท่านก็คงรู้จักน้องมารี
น้องมารีเด็กเด็กเด็กปั้นของเจ๊หมวย
เด็กปั้นของเจ๊หมวยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีองค์กรแล้วอ่าไม่เคยรู้จักกับ
หมวยอินเตอร์
สวัสดีค่ะ
ธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะ ตอนแรกปิดใจนะคะ
นี่
แต่ตอนนี้อามารีเป็นไงกับ
เป็นไง
สวัสดี
หลัง
ธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
หลังจากที่เข้ามาสัมผัสบรรยากาศหลายรอบ น้องมารีมีความคิดเห็นกับธุรกิจ SAP เป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีค่ะ ดีดีมากเลยค่ะธุรกิจ SAPP888
ถ้าเทียบกับงานที่เราทำผ่านๆมาเป็นยังไงบ้าง
แตกต่างเดี๋ยวฟ้ากับเหว
ใช่เหรอเลยใช่ไหม เหมือนในนา
หน้ามือไปหลังมือ
เหมือนในนาทำงานประจำโรงพยาบาลโรงพยาบาลภูมิพลใช่ไหม
ค่ะ งาน ค่ะ
ตอนที่อยู่ในมุมของเขาเนี่ย ก็ถือว่างานมั่นคงไง มั่นคงแต่รายได้มันอยู่ที่เดิมมันไม่ขึ้น
ใช่ใช่
ไม่มั่งคั่ง
อันนี้มากค่ะ
เราเอาเวลาของเราไปให้พวกเขาหมด
ร่ำรวยค่ะ
อืม
วันห้าร้อยให้ทำทั้งวันเผลอๆต้องโอทีด้วย
อืม
โอที
เออ
แต่
เราเอาเวลาเขาเราเอา
เอาละ
เอา
เวลาของเราไปสร้างความฝันของคนอื่นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคทีนี้พวกเราฟังนะฮะ
ค่ะค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่
อรัญญประเทศ
อรัญญประเทศ
อารัญญประเทศใช่ไหม
ลงเกลือ
คุณหมวยเสร็จแล้วคุณหมวยจะตีไปที่ไหนต่อ
ไปจันทบุรีต่อค่ะ
จันทบุรีต่อ ส่วนอาจารย์ยศเสร็จจากที่อ่าอารัญประเทศก็จะตีไปที่ศรีสะเกษจบศรีสะเกษนะฮะผู้นำชุดใหญ่นะฮะศรีสะเกษนี่ก็เปิด DC นะ เปิดออฟฟิศใหม่เลยนะครับ ที่ศรีสะเกษเสร็จศรีสะเกษอาจารย์ยศอีกวันหนึ่งก็จะมาบรรยายที่จังหวัดเลยนะเสร็จจากจังหวัดเลยเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะไปจังหวัดอุดรก็สายงานของคุณหวยนี่แหละ
จันเลย
อุดรนะฮะ
ของน้องรันนัน
น้องรันนันด้วย โอ้โห
น้องรันนันกับคุณใหญ่ น้องรันนันกับคุณใหญ่ตอนนี้นะคะ
สุดยอดจริงๆเลย
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องขอชมเชยถ้าน้องรันนันได้ดูคลิปนี้นะคะ
แล้วมี อืม
พี่หมวยเป็นกำลังใจให้นะคะ
น้องรันนัน
รักนะ
เดือนนี้นะเออเดือนนี้ดิน้องรันนันจบแน่ๆเลย <coughs> เอาว่านอนมาเลยนี่คือ president คือนี่คือนอนมาแน่ๆแล้วแต่จะให้นะฮะ active ไปถึง Blue Diamond นะน้องรันนัน
แต่ President President นี่น้องรันนันนอนมาแล้ว แต่คุณใหญ่ก็นอนมาแล้วนะคะ
นอนมาเลยเหรอ
Vice President
อืมหือ
ดีใจด้วยนะคะ
อะโอเค ก่อนหมดเวลานะครับ เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับอะอยากจะบอกอย่างนี้นะ พี่น้องที่รักครับที่ดูคลิปเช้าวันนี้ พร้อมกับสาวๆล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะก็อยากจะบอกว่าพวกเราถ้าจะเลือกทำธุรกิจอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับ ขอให้เลือกให้ถูกครับ คุณจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนในอดีตของอาจารย์ยุทธเคยผ่านมานะ เลือกผิดซ้ำซากเนี่ยเขาเลยเสียเวลามากมายเลย แต่ถ้าที่เป็น SAPP888นะเมื่อคืนนี้ก็พา คุณหมวยไปดูบ้านหลังใหม่อยู่ในโครงการนี้แหละ
เยี่ยมมากสวยมากค่ะ
นะฮะ ซื้อบ้านใช้เวลาหนึ่งปีกับสี่เดือนได้สองหลัง อ้ำลูกชายอาจารย์ซื้อหลังหนึ่งสี่ล้านเจ็ดขออาจารย์แพงกว่าหน่อยหนึ่งไม่กี่ล้าน <laughs> นะฮะเอาละครับนี่คือเงินจาก SAPP888 คุณก็ทำได้อะน้องไอซ์คุณหมวยปิดท้ายหน่อย
เราทำได้ คุณทำได้ ทุกคนทำได้ ขอให้ประสบความสำเร็จ
โอเค แล้วเจอกันครับ หมดเวลาพอดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.